ท่านพุทธศาสนิเกิชนนั้นหลายและบรรดาเพื่อนพิวิสุทธิสมณเน,นั้นหลายเมื่อเราศึกษาปฏิปทาตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ทาทรงแนะนํามาตั้งแต่ต้นจึงกระทั่งถึงปัจจุบันที่พูดมาแล้วก็เสร็จก่อนอย่างนี้เราก็จงอย่าคิดว่าเราเป็นคนดีในเมื่อร่างกายของเรายังมีอยู่จงคิดว่ามันยังเลวอยู่รร่างกายนี้มันเลว เราอยู่กับของชั่วจงอย่าเข้าใจว่าดีแล้วก็จงอย่ามีความประมาทคิดว่าเราเป็นผู้ประเสริฐอันนี้ไม่ถูกต้องมันยังไม่ดียังไม่ถึงนิพพานเพียงใดอย่าเข้าใจว่าดียับยั้งใจในได้ทั้งความดีไว้จะได้ไม่ประมาทสมมติว่าท่านาหลายศึกษาตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมมาลากานาธทั้งโยนทิ้งบ้างเก็บเอาไว้บ้าง สมมติว่าท่านจะโดกถูกใครเขาเขียนหนังสือด่าอย่างนี้เขาจะด่าหรือเขาจะวิจัยก็ตามสรรพสาชจะบัญจะก็จะด่าผมจะอ่านให้ฟังมีคุณอะไรเนาะคุณสมโพธพยายามเขียนส่งมาให้ท่านมีความเมตตาปราณีอุตส่าห์ส่งมาให้ผมก็ดีใจดีใจว่าได้รับคําด่าแต่ว่าจะไปโกรธเขาหรือไม่โกรธอย่าลืมนะผมยังเป็นคนไม่ดี ที่ท่านนั้นไหลลงทุบทวตนอยู่นะหากว่าท่านโดนแบบนี้บ้างท่านจะมีความรู้สึกยังไงเราต้องเอาเครื่องนี้มาวิสูต์อย่าเอาคําชมของชาวบ้านมาวิสูตรเสมอไปคําชมก็ไม่กันรับคําชมแล้วดีใจก็ใช้ไม่ได้รับคําตําหนิแล้วก็กโกรธก็ใช้ไม่ได้ไม่ชอบใจนี่ก็ใช้ไม่ได้ ต้องให้มันเป็นสังขารุปเปฆายานวางเฉยด้วยกําลังของปัญญาแต่ก็จงอย่าเชื่อว่าเรามีปัญญาถึงที่สุดก็ล,อล,อลอ่องล้มซ้อมๆมาเรื่อยๆไปหนังสือนี่เขาว่าอย่างนี้นิพพานแบบใหม่เคยถูกประสงค์ห้ามเขียนเรื่องนิพพานมาตั้งหนึ่งก็เชื่อท่านไม่ได้เขียนถึงมันนาน ทั้งที่ไม่ทราบว่าเหตุใดท่านจึงห้ามเขียนเรื่องอันลึกซึ่งเช่นนั้นมาวันนี้เห็นทีจะต้องกลับมาพูดอีกเสียแล้วเพราะว่ามีคนกำลังเอาพระนิพพานมาเล่นเป็นที่สนุกสนานถ้าไม่ปรามกันไบ้างพระพุทธศาสนาก็จะมีคนละเหิดจากคมระจันมากยิ่งขึ้น ต่อไปนี้เป็นข้อความในจุดหมายที่เพื่อนเขียนเล่ามาให้ฟังผมมีเพื่อนแท้อยู่คนหนึ่งเขารักผมมากเขามีความรู้ชั้นปริญญาผมเพียงจบม .6 และก็จบปอป,ป,ปที่กรุงเทพเขาชักนำผมมานนานเป็นสิบปีเพิ่งจะมาพูดกับผมรุนแรงเมื่อวันเขาเ้าบรรษานี่เองว่าขอพูดนักแนะ ทักทวนเป็นครั้งสุดท้ายถ้าไม่เชื่อก็ถือว่าเป็นบุคคลประเภทมืดคือเขาอยากจะให้ผมไปนิพพานอยากให้ดับสนิททวนไปหาอาจารย์สำคัญวองคันหลายองค์หลังสุดท้ายชวนไปวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธาน,นีแต่ผมก็ไม่ได้ไปเพราะใจผมไม่มีวาสนาถึงท่านก็ได้ เขากลับมาบอกว่างานนี้มีคนไปนับเป็นแสนๆส่วนมากเขาเชื่อกันทำไมพี่จึงไม่เชื่อเขาเรียกผมว่าพี่แทนที่ผมจะเชื่อผมกลับสลดใจผมกลับว่าเขาเข้าใจผิดหลงผิดเขาหวังพลิติัณา์มากเกินไปผมว่าเขาก้าวไกลเกินไปผมไม่เชื่อในข้อนี้อย่างยิ่ง คือก็ว่าพระอาจารย์คนนี้ติดต่อกับดวงวิญญาณของสมเด็จพระพุทธเจ้าได้พระอาจารย์สามารถนำสิทธิของท่านทุกคนในจำนวนแสนแสนคนไปถึงพระนิพพานได้พูดกับวิญญาณได้ทั้งหมดนี้แม่จะเป็นเรื่องเล่ามาทางจดหมายก็มีเหตุทำให้เชื่อถือได้ว่าเป็นเรื่องจริงเพราะผู้เขียนจดหมายนั้นเป็นคนมีความรู้ ได้ยังทํางานอยู่เป็นหลักเป็นฐานก็มีเหตุทําให้เชื่อถือได้ว่าเป็นเรื่องจริงที่นํามากล่าวในที่นี้เพราะมีคําหนึ่งในจดหมายเขาว่าอยากจะให้ผมไปนิพพานอยากจะให้ดับสนิทซึ่งมีความหมายได้ว่านิพพานในทัศนะของคนทุกวันนี้นั้นก็เหมือนกับสถานที่ทัศนาจร เป็นที่ทัศนาจรแห่งหนึ่งซึ่งใครอยากจะชักชวนใครไปเที่ยวก็ได้ในความเห็นของคนทุกวันนี้ก็อ้างเอาพระสงฆ์องค์ข้ามีชื่อวัดเป็นหลักฐานทางราชการกรมการศาสนาทําไมจึงเพิกเฉยในเรื่องอเสียหายนี้เสียหายที่พากันเห็นว่าพระพันเป็นสถานพักผ่อนหย่อนใจ ยังไม่ตระไรแต่ว่าคุยว่าสามารถพูดกับวิญญาณได้นั่นมันเป็นความเท็จครั้งยิ่งใหญ่แห่งพระพุทธศาสนาที่เดียวเพราะวิญญาณไม่มีปากที่จะพูดกับใครได้เรื่องลักษณะและฐานะของพระนิพพานนั้นเป็นอย่างไรผมก็ไม่อาจอธิบายได้แต่ผมเคยเห็นบทประพันธ์บอกลักษณะพระนิพพาน ไว้กระจ่างชัดบทหนึ่งมานานแล้วจริงจำก็ท่อนกระแท่นได้บ้างดังนี้เขาอ,อ่านนิดเดียวนะลูกสะดับสุรศัสั์ร้อมคำขานพอกล่าวว่านาทพันสุขแท้เป็นสิวาลัยสถานเลยเลิศห,หายากจักเรียบแม่ที่ราบด้าวแดนใดที่นำมาลงทั้งที่จำไม่ได้แม่นยำ เนื่องจากชอบบทสุดท้ายแต่อย่าหมายใช่โลกนี้โลกอื่นซึ่งแสดงว่าวนิพานนั้นไม่ใช่สถานที่เป็นที่แน่นอนเมื่อไม่ใช่สถานที่จึงไม่มีทั้งความว่างเปล่าและความสุขนิพานก็คือนิพานและก็โดยที่ผมเชื่อลักษณะพะนิพานเช่นนี้ก็เชื่อต่อด้ยปไปว่าคนอยากฝ่นิพานไม่ถึงจะถึงนิพานก็ได แต่คนที่เกิดแก่เจ็บตายเข้าปฏิเขตนั้นไปถึงเท่านั้นอัคาใดเห็นว่าพระนิพพานนั้นหากจะชี้แช็กก็คือจิตท,ที่หลุดพ้นตามความหมายทางพระพุทธศาสนาเท่านั้นใครอ้างว่าพาคนบฏิพานคนนั้นโกหกไม่ใช่คนถือสิงข้อมุสาวาทาเวรมณีสขาบดังสมาธิยามิ อันนี้ก็ลงทดสอบใจบรรดาเพื่อนพิโ์สมเนรทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษ,ษัทว่าถ้าโดนเข้าแบบนี้จะมีความรู้สึกยังไงเอ๊ะสำหรับผมน่ะถูด่าซะจนชินพวกคนรายการเดียวเขียนชื่อแบบนี้เขาเคยด่าผมมาหลายวาระผมก็ไม่อยากจะตอบไม่เห็นจะมีประโยชน์หากว่าท่านเยอโกรธแล้วก็ทบทวนเสียใหม่ หันไปดูด้านกิเลสหยาบและอุปกิเลสว่าท่านที่เขียนหนังสืออย่างนี้ท่านเทียบกับข้อใดข้อหนึ่งที่กิเลสหยาบและอุปาิเลสได้บ้างที่พระพุทธเจ้าบอกว่าอารมณ์นั้นให้โยนทิ้งไปแล้วก็ดูดีลาเมันว่าจะโกรธมากที่อน,นิพานมาเป็นที่ทัศนาจรแล้วก็มีจุดหนึ่งที่ต้องคิดว่าเพียงแต่คนเขาบอก แล้วก็เพียงแต่รับจดหมายท่านก็เชื่ออันนี้ก็ไม่น่าโกรธเพราะอะไรเพราะตามธรรมดาคนเหล่ากิเลสมันมากเพียงใดก็มีอารมณ์มากเพียงนั้นนึกวก็จงอย่านึกว่าผมเป็นคนไม่มีกิเลสแต่ว่าอารมณ์อย่างนี้ผมก็เฉยๆเพราะผมรู้ว่าการเข้าใจพระนิพพานของท่านผู้นี้ก็ไม่มีการเข้าใจเรื่องวิญญาณก็ไม่มี การเข้าใจเรื่องอธิสมานกายก็ไม่มีก็รวมความว่าคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วก็ไปพูดในสิ่งที่ตนไม่รู้สิ่งเดหลายเหล่านี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอะไรก็ไม่ต้องมีัยกันก็รวมความว่าอย่างที่พราหมณ์ด่าพระพุทธเจ้าพราหมณ์ด่าอยากคนไร้เหตุผลองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงนิ่ง แต่ว่าผมจะนิ่งในเท่าพระพุทเจ้าน่ากลัวจะไม่ไหวผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่แน่ใจว่าจะนิ่งเร่นนานหรือไม่นานถ้ายังนิ่งได้ด้วยกําลังใจเป็นสุขผมก็จะนิ่งผมไม่ใช่พระอรหันต์แต่การพูดกับเวญญาณผมก็ไม่เคยพูดท่านวนนี้เข้าใจพลาดรับข่าวประเภทข่าวคมลอยข่าวคุมลอยคือข่า,ขาวจาดจดหมาย ถ้าตีความหมายดักอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นคนไร้การพิจรนารณาอย่างนี้พระเจ้าบอกว่าถ้าเขาโกรธมาจึงอย่าโกรธตอบถ้าโกรธตอบเราจะเลวกว่าเขาอันนี้ผมก็เลยตอนนี้นึกถึงพระพุทธเจา้าไว้ก่อนจะเดินตามท่านได้สักกี่ก้าวก็ไม่ทราบถ้าบังเอิญพัดจ,าดจา้าพระพุทธเจ้ามาไลยอาจจะโกรธเขาก็ได้ แต่ความจริงเรื่องปฏิพันธ์ธนบอกแล้วนี่เป็นของง่ายสําหรับคนดีคําว่าพากันไปนี่เป็นศัพท์ภาษาไทยด้วยการจะให้พบให้เห็นได้เขาใช้คําว่าอักขาตาโรตถาคตาตี้พระพุทธเจ้าบอกว่าตถ,ถาคตเป็นเพียงผู้บอกการแนะนําที่ไหนจะมาก็ใช้คําอย่างนี้ แต่ว่าสัปชื้อบ้านก็ชอบใจว่าพาไปเป็นเรื่องธรมธรมดาธรรมดานีการพาไปก็ผมพาไปไม่ได้แต่แนะนําได้ทําได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องความสามารถของโอทัมเรื่องคําว่าวิญญาณไม่มีปาดก็ถูกแต่ว่าคำว่าที่พูดกับวิญญาณข้าพูดกาบที่สมาในกายหากว่าท่านนางสองนี่ศึกษากําลังใจให้มีศีลบริสุทธ มีกำหนดสิบครบถ้วนแล้วก็สามารถระงับอิวร์ทรงพมีหันสี่ละสะเก็ดของความชั่วออกทรงสะเก็ดของความดีทำปุพเพนิวาสามติยานกับทิพยกุยานให้ได้ตามที่พระเจ้าทรงแนะนําเรื่องทั้งหลายแหล่เหล่านี้ท่านจะไม่มีอะไรเป็นทุกข์ในความจริงนี้ท่านทุกทรงเดช เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับท่านเลยเนี่ยเพราะจริยาของท่านนี้มันก็ไม่ได้ยุ่งกับนิพพานด้ะเจริยาแบบนี้ก็ไม่มีโอกาสจะยุ่งกับสวรรค์หรือพรหมโลกท่านจะยุ่งตามสภาพของท่านก็รวมความว่าทุกท่านลองสอบกำลังใจว่าท่านถูกเขาว่าอย่างนี้ท่านจะโกรธไหมถ้าความไม่พอใจนิกอยู่มีอยู่ ก็จงปรามตัวเองว่าเรายังดีไม่พอแล้วก็จงคิดว่าเราดีไม่พอต่อไปจนกว่าเราจะตายจากโลกนี้ถ้าตายจากโลกนี้มาไรถ้าถึงนิพพานดีแน่ถ้ายังไม่ถึงนิพพานมันกะทุกต่อไปเราจะไว้ใจตัวเองตอนนี้ลงมาทดสอบจดหมายฉบับหนึ่งฉบับนี้ก็โก้ไม่น้อย บอกมาเลยว่าเป็อาจารย์สอนภาวนาหรือว่าเป็อาจารย์สอนกรรมฐานบอกชื่อมาเลยแต่ผมจะไม่อ่านชื่อทางนี้เพราะท่านเขียนอ้างสำนักที่อยู่จะเป็นสำนักใหญ่มากทางสำนักอาจจะไม่ทราบจะเป็นการกระทบกระเทงกันบอกว่าอยู่กรุงเทพสิบหกจดหมายคอท่านเขียนอย่างนี้นะที่ผมเอามาอ่านให้ฟัง ให้พวกท่านพิสูจน์กำลังใจว่าท่านนังหลนะ่ะถ้าโดนข้าแบบนี้จะมีความรู้สึกยังไงเรียนท่านมหาวีรธรรมโรที่นับถือผมได้อ่านหนังสือของท่านรู้สึกสนุกดีมากแต่บางตอนทำใใ้้ลเกิดความสงสัยและก็ไม่อาจจะทนความสงสัยได้ จึงได้จดหมายมาขอถามข้อสงสัยเหล่านั้นหวังว่าท่านมหาคงไม่รังเกียจที่จะตอบข้อข้องใจใผมทราบซ,ซึ่งมีดังนี้หนึ่งในหนังสือใจภูมิหน้าสุบสามตอนที่หนึ่งตอนหนึ่งว่านรกไม่ใช่อยู่ใต้ดินมันมีโลกอีกโลกหนึ่งอย่างนี้ไม่คล้ายกับคุณตรากิิกายธรรมบทหรือ เทวทัตก,ก็ดีนางกินมามานิการก็ดีแม้สุปภุทะเป็นต้นก็ดีล้วนแต่ถูกทนีสุขทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ยังมีล่องรออยู่ใกล้ๆพระชีตะวันที่ตอนหนึ่งนะและข้อสองในประวัติหลวงพ่อปานเพราะว่าหลวงพ่อปานขึงเบ็ดลาวน้ากาติดปลาแสดงว่าหลวงพ่อปานมีฤทธ อันนี้ยังเล่นหรือเป็นศีลปตประมาทอันพระอรียเจ้าขันรโสดาบันได้แล้วพระได้แล้วทําไมหลวงพ่อปานยังเล่นอยู่เห็นดีให้งามอย่างไงสามคาถาพระบาจีกระพุทธเจ้าที่ว่าคนใบยงตั้งตรงจิตรวยพระคาถานี้ทําไมคนอื่นจึงไม่รวยบ้างโดยเฉพาะท่านมหาวีระ น่าจะรวยอื้อซ่าเพราะอยู่ใกล้ตำรานและเรื่องนี้ก็ไม่ขัดกับกรรมหรือถ้าเป็นไปนได้สอนเขาเลการให้เขารวยๆจะได้ไม่มีคอรับชั่นไม่ดีกว่าหรือสี่ในตำนานเทวทัตเขาก็เหาะได้บุคคลในสีของท่านก็เหาะได้พระหลานก็เหาะได้อยากจะทราบว,ว่าบุคคลในนสีของท่านที่ว่าหาได้ เดินน้ําได้นั้นเป็นบุคคลประเภทพระเทวทัตหรือว่าประเภทพระอรหัน์หวังว่าบัณฑิตวัดแทงวัดท่าส่งคงจะได้ตอบให้หายข้องใจขอขอบคุณลหน้ามาในที่นี้ด้วยขอไดรับความนับถืออย่างยิ่งถ้าลองมาทบสอดสอบใจกันเจอเข้าแบบนี้แล้วก็อกคนจะมีความรู้สึกยังไง คนณจะโกรธแล้ไม่โกรธมีความพอใจและไม่พอใจถ้ามีอะไรเกิดขึ้นถ้าทางไม่ดีต้องยับยั้งจงคิดว่าความบ้าของคนในโลกนี้หาที่สุดไม่ได้คือบ้าอย่างอื่นไม่สําคัญเท่าบ้ากิเลสถ้าบุคคลใดยังไม่หมดกิเลสบทคนนั่นก็ยังไม่หมดความบ้าถ้าเราไปโกรธท่านที่พูดมาอย่างนี้เราก็ยังบ้ามากอธิบาบ้าบ้าเนี่ยผมไม่ได้ว่าคนเขียน ให้ว่าตัวเราเองว่าถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนี้ก็ดีเรามีความโกรธท่านผู้เขียนอย่างนี้ก็ดีเราก็บ้าทางนี้เพาะอะไรถ้าขืนโกรธเราต้องไปอบายภูมท่านว่าตอนหนึ่งนรกไม่ใช่อยู่ใต้ดินมันมีโลกอีกโลกหนึ่งต่างหากอันนี้ตามเส้นใต้โม์ที่ผมเขียน ท่าอนบอกอย่างนี้ไม่ขัดกับขุนติิกายธรรมบทหรือพระเทวทัตก,ก็ดีนางจินดมามนิวิกายก็ดีถ้าสุป,ปะพุทธาก,ก็ดีล้วนได้ถูกตนนิสุขทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ยังมีร่องลอยอยู่ใกล้ปจิตวันอันนี้ก็ขอบรรดาทุกท่านโปรดทราบว่าคําว่านารกโยตใต้ดินตามความรู้สึกของผมในอุทุมปริกาสูตร นี่ก็มาคุยกันว่านารกจะมาอยู่ที่ไหนท่านบอกว่านารกอยู่ใต้ดินความจริงในทั้งหมดท่านก็บอกว่านารกอยู่ใต้ดินไม่ใช่นรกอยู่ในผืนแผ่นดินใต้ดินนั้นมีโลกอีกโลกหนึ่งที่เรียกว่ายมาโลกถ้าอยู่ในดินฝรั่งมันเจอะนานแล้วมันไม่งงเง่าเาต,าต่าตนเมือนเราหรอกอันนี้ก็ของไม่ยากท่านอ้างว่าสุป,ปาพุทธจกินตามานิกาบเทวทัต โอกรณีโสยังมีร่องรอยอยู่อันนี้ผมไม่เชื่อเลยครับไอ้ร่องรอยเล็กๆมันจะปรากฏไม่ได้ไอแ้แขกนันมาเล่นกลเก่งแม้แต่กำแพงเมืองสุพรรณ์คเมืองสุพรรณเนี่ยไม่กี่ร้อยปีคูใหญ่ลึกมากเพราว่าการจังหวัดปัจจุบันเนี่ยพศสองบันหเนี่ยท่านเก่งมากสามารถบอกบุญคนได้เป็นแสนๆวันเดียวแปดแสนเศษ จะทํากําแพงเมืองและขุดคูเม <si ืองสุพรรณก็ส่วนใหญ่จริงๆเป็นผืนแป่นดินเรียบเขาปลูกบ้านทับลงไปแล้วเกือบจะไม่ปรากฏเป็นรูปคูคูเมืองก็ไอร่องรอยข้งคนนิดเดียวมันจะปรากฏได้ยังไงเวลาตั้งสองพันปีมาผมไปแล้วแขกก็บอกผมไม่ยอมโง่ตามแขกยิ่งไปอาจารย์สอนวิปัสสนาด้วยถ้าอาจารย์เป็นอย่างนี้ลูกศิษย์จะเป็นขนาดไหนก็แย่กันสินะ ตอนนี้มีตอนข้อสองการที่หลวงพ่อปาน,สนแสดงฤทธิ์ท่านไม่สแสดงฤทธิ์ว่าใครเป็นเวลากลางคืนถ้าถือว่าเป็นศีลปตปะหลามีก็ไม่ถูกอาจารย์วีปัสนนาได้ยังไงคนที่มีศีลปตปะหลามาจะสรงฌานไม่ได้นะถ้ามีศีลไม่บริสุทธิ์ไม่สามารถจะสรงฌานได้และอย่างนี้ไม่เห็นว่ามีอะไรผิดทำไมถึงเดือดร้อน เรื่องพระโสดาบันพระปานนี่่ทำเป็นพระโพธิสัตว์การแสดงฤทธิ์ไม่ใช่ของแปลกก็ไม่ใช่โอดไครเรื่องกคะถาพระประจกพระเจ้าก็เหมือนกันเขาไม่ได้รวยแต่นายระโยงคนที่รวยตามมาเยอะแยะแต่นายระโยงเป็นคนต้นผมก็บอกตามนั้นถ้าถามว่าผมรวยมากผมตอบว่าผมรวยเวลานีิยาโยมให้ผมรวยมากผมรวยมาตั้งแต่บรรษาที่หนึ่ง พอเริ่มบวชผมก็มีารมพอความรวยมาอยู่ที่พอเวลานี้การสร้างวัดสร้างวาใช้เวลาไม่กี่ปีญาติโยมพุทธบริษัทให้กันมากเวลานี้ก็ยังให้กันอยู่เวลานี้ขอพระคุณเจ้าที่เป็นอาจารย์ภาวนาองค์นั้นผมไม่ขอออกวัดหรอกจะเสียชื่อวัดเขามาดูความร่ำรวยของผมก็ได้ ผมรวยตามโยมให้โยมให้ทำไรผมจ่ายเท่านั้นดีไม่ดีผมจ่ายเลยไปผมไม่มีเก็บเพราะว่าการเก็บไม่ใช่คนรวยมีเงินจ่ายทำเป็นสาธารณประโยชน์เท่าไรถือว่ารวยเท่านั้นคือรวยตามที่พระเจ้าโคตรทรงสั่งสอนอีกอันตําตำนานเทวทัตหอได้หรือไม่ได้ตอนนั้นผมขอกราบเรียนว่าเวลานั้นผมเลวกล่ากว่าพระเทวทัตสมัยที่ท่านหะได้ พระเทวทัตสมัยที่หอได้ท่านทรงวิญญาห้าผมลองนิดเดียวลองแล้วก็เลิกสมัยนั้นพระเทวทัตดีกว่ผมสมัยนั้นมากก็รวมความว่าพระคุณเจ้าที่รักผมก็ขอตอบท่านในบันทึกเสียงนี้แล้วก็ขอตอบว่าผมยังดีไม่เท่าเทวทัตในเวลานั้นเวลาที่พระเทวทัตหอ ก็เข้าใจว่าพระคุณเจ้าคงจะดีกว่าปฏิวทัตเพราะก็ยังไม่พูดเรื่องหอกให้ฟังเลยเพราะการทรงบัญญาห้าเป็นเรื่องคนดีไม่ใช่เรื่องคนเลวเทพหมดเสล้วนี่ครับข้าขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนข้าความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีดับบรนดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่าน